ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาถอด สิ่งที่เราอยากจะบอกเล่า อันแรกเรื่องความเสียใจนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคน ต้องเคยเจอสิ่งนี้ แทบจะ เอาเป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วกันนะครับผมแทบจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าใครเกิดมาในชีวิตเนี่ยดำเนินชีวิตไม่ว่าจะน้อยหรือมากเราจะไม่เคยเสียใจอะไรเลย นะฉะนั้นแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้การเสียใจเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ คราวนี้ไอ้มากน้อยหนักเบามันคงต่างกันก็พูดเหมือนเดิมว่าไอ้มากน้อย มากของเราน้อยคนอื่นนะครับมันแตกต่างหนักเราเบาคนอื่นก็เช่นกันฉะนั้นมันก็คงไม่เอาตรงนั้นมาวัดเอาเป็นว่าทุกคนต้อง เคยมีอาการเสียใจแน่นอนแล้วมันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับคำว่าสุขใจหรือสบายใจ ก็อย่างที่เคยพูดแล้วก็จะมีหนังสือ YouTube Podcast ทุกอันพูดเสมอว่าทำยังไงให้เรามีความสุขฉะนั้นเรามารู้สิ่งตรงข้ามของมันก่อนว่าไอ้การเสียใจเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงอย่างที่หัวข้อวันนี้ก็คือเสียใจเป็นใครหรืออะไรที่ทำนะครับเรามาลองเรียนรู้เมื่อเราเรียนรู้คำว่าเสียใจให้ลึกซึ้งลงไปเรียนรู้ด้วยกันนะผมก็ยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเราอาจจะทำความเข้าใจกับความมีสุขแบบเรียบง่ายบ้างก็ได้นะฮะคราวนี้ เป็นใครล่ะอันที่สองท่อนสองเป็นใครหรืออะไรที่ทำนะครับ เรามาพิจารณาดูเป็นใครส่วนมากสิ่งแรกเลยเราจะคิดถึงบุคคลก่อนแล้วเราก็จะกวาดไปเลยตั้งแต่บุคคลใกล้ตัว ถึงบุคคลไกลตัวออกไปบุคคลใกล้ตัวจะเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาเป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดกันพอโตขึ้นมาเป็นเพื่อนที่โรงเรียนไปเป็นเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นแฟนแล้วก็ขยับมาเป็น คู่ชีวิตนะฮะแล้วก็มีลูกมีหลาน มีญาติพี่น้อง เนี่ยเป็นวงกว้างนะหรือในสังคมที่พูดไปแล้วสังคมก็คือที่โรงเรียนที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็มานับดูเราก็จะคิดว่าเอ๊ะคนที่ทำให้เราเสียใจหรือใครๆที่เราพูดเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนับไปโอ้ ขนาดพ่อแม่เราก็ทำให้เราเสียใจนะฮะพี่น้องเราก็ใช่เพื่อนเราแฟนเราบางทีลูกเราก็มีนะครับเราคิดไปคิดมาสรุปทุกคนเลยรอบตัวเคยทำให้เราเสียใจ แต่เราเคยคิดสักนิดไหมว่าเราเองเป็นคนที่ทำ มีฮะมีผมก็เคยโทษตัวเองว่าไอ้นี่แหละเราทำผิดทำให้เราเสียใจฉะนั้นสรุปรวมตั้งแต่ตัวเราขยายไปสู่รอบวงนะครับเราโทษหมดว่าสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ เคยทำให้เราเสียใจ นั่นคือใครคือคนนะฮะคราวนี้ต่อมาคืออะไร อะไรก็คือ พูดง่ายๆว่าวัตถุสิ่งของแล้วกัน หรือสถานการณ์ หรืออะไรที่ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ เอาเป็นแยกใหญ่เลยนะครับ ก็คืออย่างเช่น สถานะเศรษฐกิจ สภาพอากาศ การจราจรหรืออื่นๆอีกมากมายแล้วกัน อันนี้ภาพรวมเลย คุณจะรู้เลยว่าคุณมองออกไปเนี่ยต้นไม้เนี่ยไม่โตสักทีทำให้คุณเสียใจนะฮะคุณปลูกไม่ได้ สัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงทำไมไม่น่ารักทำไมไม่เชื่อฟังทำให้คุณเสียใจนะฮะฉะนั้นสรุปภาพรวมมันก็มีทั้งคน สัตว์ มีสัตว์ด้วย มีสิ่งของสภาพแวดล้อม ทุกอย่างสามารถทำให้คุณเสียใจได้ ถ้าคุณรู้อย่างนี้คุณต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่อยากจะบอกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่มันจริงนะฮะมันจะเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป มันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้รอบตัวเรา ฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถจะมาบอกวิธีการตัดคำว่าเสียใจออกจากชีวิตได้ แต่แค่เป็นการทำความเข้าใจ กับมันก่อน นะฮะเพื่อเมื่อเรารู้สึกว่าผมคิดนะ ผมก็ฝึกอยู่ว่า สมมุติเราทำความเข้าใจกับมันว่ามีอะไรที่มันไม่ถูกใจทำให้เราเสียใจเกิดขึ้นปั้ง เราก็ทำความเข้าใจกับมันอ๋อโอเค อันนี้สิ่งคนอื่นก็เกิด แต่มันก็เกิดขึ้นกับเราด้วย หรือมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำกับเราอีก เราจะ manage มันยังไงว่า เกิดขึ้นเราอย่าโทษใคร อย่าโทษอะไร แม้กระทั่งตัวเองนะครับ แค่ทำความเข้าใจแล้วก็ ดูมันแล้วก็รู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นเราแก้ไขได้ แล้วทุกอย่างมันก็จากไปเหมือนเดิม ฉะนั้นสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกว่าไอ้คำว่าเสียใจเราจะเกิดขึ้นบ่อยมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่จิตใจอันเข้มแข็งของเราว่าเราจะดับมันลงเร็วมากน้อยแค่ไหน บางเรื่องเราเสียใจคนอื่นอาจจะเฉยๆในระหว่างเดียวกันที่บางเรื่องคนอื่นเฉยๆเราอาจจะเสียใจ ฉะนั้นแล้วมันไม่มีบัญญัติอะไรที่ลงตัว ฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการจัดการกับความรู้สึกเรา อย่าโทษใครแม้กระทั่งตัวเอง อย่าโทษอะไร แค่รู้ว่ามันเกิดแล้วเราก็ฝึกฝนที่อ๋อมาละเสียใจเอ๊ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็ไปคิดเรื่องใหม่ต่อ มาฝึกฝนไปด้วยกันนะครับ